มาครับคุณลูกค้าผมมี CR-V เข้าใหม่มานำเสนอคุณลูกค้าครับ คันนี้เลขไมล์แค่ หกหมื่น กิโล ราคาหายจากป้ายแดงไป ห้าถึงหก แสนบาท ได้เป็นสีขาวมุกตัวท็อปขับ สี่ ไมล์น้อยปี สองพันยี่สิบสอง ใครสนใจอยู่นะครับ ดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะฮะ วันนี้อยู่กับผมปานเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับ คุณลูกค้าครับ ผมมี CR-V เนี่ยคันนี้ฮะเข้ามาใหม่เพิ่งลงเทรลเลอร์มาเมื่อเช้าเองนะครับ มาทั้งหมด แปด คันนะ แต่ว่า CR-V มามา สอง คัน เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นตัว อี แอล นะฮะ สองจุดสี่ อี แอล แล้วก็ได้เป็นแบบเอ่อเขาเรียกว่า ขับ สี่ แบบเรียลไทม์นะฮะ เป็นเรียลไทม์ก็คืออัตโนมัตินะครับ มันเขาจะ ลักษณะถนนเขาจะจับลักษณะถนนนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนการขับเคลื่อนด้วยตนเอง โดยไม่ต้องกดปุ่มใดๆทั้งสิ้นฮะ ผู้หญิงขับได้ด้วย มีตัว อี แอล มา สอง คันครับ อยู่ตรงหน้าผมนี้นะ จะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ หกหมื่น นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งปี ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ไมล์อยู่ประมาณ เก้าหมื่น แปดหมื่น ประมาณนี้ แต่คันนี้นะครับ ราคาตั้งขายครับ เป็นยนต์เปิดที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ อีกคันหนึ่ง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถูกกันหมื่นหนึ่ง แต่คันนู้นปี ยี่สิบเอ็ด นะ และคันนี้ไมล์น้อยกว่า ราคาห่างกันแค่ หนึ่งหมื่น เองนะครับ และคันนี้เพิ่งเข้ามา คุณลูกค้าครับ ถ้าสนใจรถมือสองสักคันเนาะ ผมอยากให้ซื้อรถแบบคนที่ดูรถเป็น คุณลูกค้าจะใช้งานรถได้อีกเป็น สิบ ปีนะครับ เลขไมล์ หกหมื่น กิโลเนี่ย ถือว่าใช้งานน้อยได้เป็นสีขาวมุกนะฮะ วันนี้จะพามารีวิวแบบเรียวๆ และไม่ตัดต่อเลยนะครับ ว่าคันนี้มีตำหนิตรงไหน เดี๋ยวชี้ตามความเป็นจริงนะครับ ผมรีวิวเรียวๆอยู่แล้ว ใครที่ที่ติดตามผมอยู่จะรู้นะครับ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามกันนะฮะ สวัสดีอย่างเป็นทางการเลยนะครับ ผมปานเพชรยนต์ครับ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์นะฮะ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Working Step ที เอส ซี จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu อยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะ โทรหาผมได้เลย ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มาดูสีขาวคันนี้ครับ เป็นตัว Honda CR-V นะครับผมได้เป็นตัวท็อปเลยปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ได้เป็นตัว อี แอล นะครับ โฉมนี้ก็คือโฉม Minor Change มาแล้วเนาะ แล้วก็มีในเรื่องของล้อแม็กที่เป็นลายพิเศษนะครับ จะแตกต่างจากตัว E ตัว S อะไรต่างๆ นานานะฮะ และที่สำคัญคันนี้ไมล์แค่ หกหมื่น ครับคุณลูกค้า ฟรีดาวน์นะฮะ จัดยอดได้เต็มผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะฮะ ช่วงสิ้นปีนี้นะครับ ใครที่สนใจนะ ยอดจัดอยู่ประมาณ อ่า สามแสนเนี่ย ดอกเบี้ยศูนย์ อ่า หนึ่งจุดศูนย์เก้า เลยนะ นะครับ ถ้าสนใจนะ รีบเข้ามาหาผมนะฮะ ดอกเบี้ยถูกมาก ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า ผมก็มีให้นะครับ ดอกเบี้ยรถมือสองหาเรทนี้หายากมาก และที่สำคัญมีแค่บริษัทเพชรยนต์คลอดดอกเบี้ยพิเศษออกมาแล้วเมื่อวานนะฮะ แจ้งอย่างเป็นทางการแล้วด้วยนะครับ เช่นคันนี้ที่เป็นสีขาวนะ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจดาวนะฮะ ให้เหลือยอดจัดอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน นะครับ ก็จะผ่อนถูกมากเลยนะ ดอกเบี้ยจะถูก สองกว่า ดอกเบี้ยอยู่ที่ สอง บาทกว่าเท่านั้นนะครับคุณลูกค้าครับอยากได้รถมือสองไว้ใช้งานสักคันนะฮะติดต่อหาผมซื้อคนที่ดูรถเป็นคุณลูกค้าใช้งานรถได้อีกเป็น สิบ ปีนะครับรวมถึงนะครับผมตรวจเช็ครถให้เช็คช่วงล่างกับไทยพัฒน์นะฮะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะฮะรีบเข้ามาจัดนะครับและที่สำคัญมีในเรื่องของการตรวจรถจากบริษัทชิคมีใบ cer ให้นะครับเป็นบริษัทชั้นนำจากประเทศเยอรมนีนะครับให้เกรดห้าดาวทุกคันแน่นอนครับมีตำหนิตรงไหนแจ้งตามความเป็นจริงครับคุณลูกค้ามาดูคันนี้กันนะครับเป็นตัว CR-V สองจุดสี่ อี แอล เป็นตัวขับสี่แบบเรียลไทม์นะฮะตัวนี้ก็คือขับสี่อัตโนมัติผู้หญิงขับได้ครับโดยไม่ต้องไป เปลี่ยนการขับเคลื่อนเวลาขึ้นเขาลงห้วยอะไรอย่างนี้ในสภาพท้องถนนเนาะตัวนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์จับของเขานะครับถ้าเป็นพื้นท้องถนนขรุขระที่ต้องใช้ขับสี่เขาจะเปลี่ยนอัตโนมัติเลยนะครับมาดูในเรื่องของตัวโครงสร้างกันฝากระโปรงหน้าครับเหลี่ยมสันโคมตัวรถนะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มครับ layer ต่างๆนะฮะไม่มีบุบเลยสีเนี่ยเป็นสีบางเดิมนะครับฝากระโปรงหน้าสีบางเดิมเป็นสีขาวมุกนะครับไฟหน้าได้เป็น แอล อี ดี นะฮะและก็มีไฟ Daytime Light Guiding นะครับเป็นไฟ Daytime Running Light ขออภัยนะครับมาให้แล้วกระจังหน้าครับเป็นสีดำพร้อมกับโครเมียมตกแต่งเส้นยาวๆจาก ตรงข้างล่างไฟเนี่ยจากซ้ายไปขวาแบบนี้ทะเบียนเก้าเก้าหนึ่งสี่ครับทะเบียนสวยนะครับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับรถสวยมากนะครับจุดเชื่อมต่อด้านข้างนะฮะกิ๊บไม่เคยถอดนะฮะนี่แนบชิดสนิทแบบนี้ไม่อ้าโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถไม่มีบุบเลยสักนิดเดียวนะครับล้อแม็กครับตัวนี้นะฮะจะได้เป็น two-tone ปัดเงาเนี่ยของเขาจะได้เป็นลายดอกมันคล้ายๆกับลายดอกไม้นะแต่ว่าด้านในเนี่ยจะเป็นสีเทาดำนะครับและที่สำคัญคันนี้เนาะได้เป็นในเรื่องของยางโตโยมาให้แล้วนะนี่ล้อแม็กไม่มีรอยปีนฟุตบาทยางปียี่สิบสองเดี๋ยวผมให้ไทยพัฒน์เช็คให้นะแต่ว่าผมว่าผมว่าต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนนะฮะขออภัยในเรื่องของความสกปรกนะครับเล็กน้อยคือรถเข้ามาผมยังไม่ได้ล้างสปาใดๆนะรถเข้ามาแปดคันเนาะจะล้างทีเดียวแปดคันรวดคือต้องใช้เวลานานมากนะครับถ้าสนใจนะครับรีบทักมานะครับในเรื่องของกระจกด้านหน้าครับเป็นโลโก้ Honda ชัดเจนแบบนี้นะครับนี่คือโลโก้ของกระจกที่บ่งบอกว่าเป็นกระจกเดิมโรงงานไม่มีเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวภาษีภาษีเดี๋ยวผมต่อให้นะบนหลังคามีในเรื่องของซันรูฟมาให้แล้วนะครับและที่สำคัญกระจกมองข้างเนี่ยปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับ Honda Lane Watch นะฮะตัวนี้ตัวท็อปนะกันศาสตร์มีให้รอบคันนะครับแล้วก็มีในเรื่องของกระจกนะครับที่เป็นของแท้จากโลโก้ Honda ไม่มีแตกเปิดมาด้านในครับภายในจะออกแบบเป็นพิเศษเลยนะครับถ้าเป็นตัวท็อปแบบนี้เนาะเขาจะได้ในเรื่องของตัวรถที่เป็นโทนสีดำนะฮะแต่ว่าจะมีในเรื่องของลายไม้ตกแต่งมาให้แล้วนะครับมีพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะฮะแล้วก็ cruise control มีให้ครบนะฮะที่สำคัญนี่ซันรูฟเปิดได้นะครับมีเปิดม่านได้เปิดซันรูฟได้นะครับผมแล้วก็อันนี้รอทำความสะอาดต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้นี่คือสภาพแรกเข้าคอนโซลด้านหน้านะครับเป็นแบบ bucket seat หุ้มหนังมาครับสะอาดสะอ้านนะครับหุ้มหนังมาแต่ว่าเป็นผิวเรียบทำความสะอาดได้ง่ายนะครับคุณดูพวงมาลัยตรงนี้ก่อน ขออภัยนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะฮะแล้วก็หน้าจงหน้าจอมีให้ครบนะและที่สำคัญนะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้ครับแอร์ดิจิตอลออโต้เกียร์ออโต้ที่วางแก้วสองช่องครับมี wireless charger มีช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องเก็บของเนี่ยต้องบอกว่าตัว ซี อาร์ วี เขาค่อนข้างที่จะให้มาใหญ่โตนะครับนี่กว้างมากนะครับคุณลูกค้านะฮะกว้างมากนี่สวยเลยนะครับให้มากว้างแล้วก็เบาะหนังฮะตัวนี้เต่งๆตึงๆแทบจะไม่ต้องทำอะไรนะครับในเรื่องของฝุ่นเนี่ยผมเข้าใจนะว่าอ่าเวลามันจอดอยู่ที่เขาเรียกว่าลานเนาะจอดที่ลานนะฝุ่นจะเยอะประมาณนี้นะครับและช่วงนี้ลมแรงนะฮะนะฮะช่วงนี้ลมแรงแต่รถมายังไม่ได้ล้างนะครับต้องรอล้างสปาอีกเล็กน้อยนะฮะในเรื่องของโครงสร้างครับเห็นไหมไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแล้วก็ที่สำคัญสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบยืนยันว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนครับนะฮะและที่สำคัญหัวน็อตตรงนี้ฮะไม่มีรอยถอดคุณลูกค้าครับลายไม้นะครับตกแต่งมาค่อนข้างพรีเมียมสวยตรงนี้เป็นบุนะคือจะเป็นหุ้มหนังมา soft touch นะฮะหัวเข่าชนไม่เจ็บนะครับไม่เจ็บแน่นอนนะครับมี scuff plate นะฮะมาให้แล้วของแท้แผ่นเพจผมเช็คดูแล้วนะตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะครับคุณลูกค้านะแล้วที่สำคัญหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนะครับมีในเรื่องของแผงประตูด้านข้างครับที่ตกแต่งมาลายไม้มาให้แล้วแล้วก็ที่ปรับรถกระจกออโต้มาให้ลำโพงอยู่ด้านประตูฝั่งนี้มีมานะครับรวมถึงนะฮะด้านท้ายครับกระจกนะฮะไม่ได้เปลี่ยนมาไม่แตกนะครับผมเป็นโลโก้ Honda ชัดเจนแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้จะเปิดได้ถึงเก้าสิบองศานะครับสังเกตดูนะฮะเก้าสิบองศาขึ้นรถง่ายนะประตูด้านท้ายเนี่ยจะเปิดได้เก้าสิบองศาครับแล้วก็มีในเรื่องของเห็นไหมฮะด้านในช่องไฟต่างๆนะครับไม่มี หัวเข่าไม่ชนแน่นอนเพราะเบาะมันสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับปรับลงปรับขึ้นแบบนี้ได้นี่ผมปรับต่างระดับปรับได้อีกนะนะครับแล้วก็เบาะนะแน่นๆนะครับทำความสะอาดเชื่อไหมว่าคันนี้จะสวยเลยสวยที่สุดด้วยนะครับที่มีอยู่ไม่แค่หกหมื่นเท่านั้นนะฮะคุณลูกค้าครับได้คันนี้ไปยังไงก็ไม่ผิดหวังนะฮะในเรื่องของประตูนะครับในเรื่องของประตูนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องอ่ามีตกแต่งลายไม้มาด้วยเช่นเดียวกันมีลำโพงลำโพงให้หมดเลยนะครับรวมถึงโครงสร้างครับคุณลูกค้าเดี๋ยวแกะให้ดูนะฮะตัวนี้เม็ดองเม็ดอาร์ครับเรียงสวยอยู่ครบแบบนี้สภาพนี้คือแบบไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับด้าน <coughs> หัวเข่านะครับไม่ชนนะครับเบาะสามารถปรับได้นะครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดครับกิ๊บไม่อ้าแน่นอนครับตัวนี้เนาะกิ๊บไม่เคยถอดล้อแม็กครับเป็น two-tone ปัดเงาเป็นสีเทาดำแบบนี้นะครับยางเนี่ยนะครับเดี๋ยวเช็คให้เนาะแต่ว่าผมว่าน่าจะเปลี่ยนนะเดี๋ยวให้ไทยพัฒน์เขาเช็คให้อีกทีหนึ่งบนหลังคาครับตัวรับสัญญาณได้เป็นครีบฉลาม shark fin มาให้สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามมาให้ครบนะฮะแล้วก็กระจกด้านหลังครับโลโก้ตัว H ชัดเจนครับไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี Light Guiding นะฮะเป็นเส้นสายเลยสีแดงสวยนะครับขับกลางคืนเนี่ย คนมองเห็นโดดเด่นมากนะครับที่ปัดน้ำฝนมีให้นะครับรวมถึงกล้องถอยมีให้หมดนะครับโลโก้ CRV โลโก้ เอ ดับเบิลยู ดี นะฮะตัวนี้จะเป็นแบบ auto อ่าเขาเรียกว่าขับสี่แต่เป็น real time นะครับเป็น real time ก็ไม่ใช่ part time นะเป็น full time เลยนะครับการขับขี่ของเขาจะเปลี่ยนการขับเคลื่อนจากการจับลักษณะท้องถนนนะครับเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้มาถึงสองจุดไฟทับทิมให้มาสองจุดนะฮะรวมถึงทะเบียนสวยทะเบียนเก้าเก้าหนึ่งสี่นะครับเปิดฝาท้ายด้วยไฟฟ้าแบบนี้ง่ายๆนะครับสภาพดีนะได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มค่าครับซื้อรถมือสองทั้งทีเนาะซื้อกับคนที่ดูรถเป็นคุณลูกค้าใช้งานรถได้อีกเป็นสิบปีเลยนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับโช้คขึ้นสุดลงสุดแบบนี้นะครับมีก้อนบันทึกด้านหลังให้ด้วยเห็นไหมฮะโช้คขึ้นสุดนะตัวนี้สวยจริงนะครับอยากได้คันนี้ไปใช้งานฮะรีบติดต่อหาผมครับตรงนี้นะฝาท้ายเนี่ยเช็คได้นะครับเอาเล็บจิ้มเข้าไปเนี่ยเป็นรอยนะฮะเป็นรอยแสดงว่ารถไม่เคยเปลี่ยนฝากระโปรงมาฝาโปรงหน้ามาเป็นรถเดิมโรงงานนะครับสภาพดีแบบนี้หายากมากๆนะฮะคุณลูกค้าครับอยากได้รถมือสองทั้งทีนะฮะซื้อรถกับเพชรยนต์นะฮะมีการรับประกันคุณลูกค้าดูสุดลูกหูลูกตาครับนะฮะมีการรับประกันโครงสร้างนะฮะซื้อเต็นท์แถวบ้านซื้อได้ไหมซื้อได้ครับแต่คุณลูกค้าครับถ้าซื้อรถมือสองต้องมีที่ที่เป็นคุณภาพนะครับอย่างเช่นเพชรยนต์เนี่ยมีการรับประกันโครงสร้างให้ถ้าเกิดว่าไปตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะถ้าเกิดออกรถจากเพชรยนต์ไปแล้วนะฮะหนึ่งปีนะฮะกลับมาหาเรายังอยู่ตั้งอยู่ที่เดิมเพราะเราตั้งอยู่บนพื้นที่ของตัวเองไม่มีใครมาไล่ที่ของเราได้นะครับผมเราซื้อเราไม่ได้ไปเช่าที่เนาะไม่มีสัญญาเช่าที่ต่างๆเลยนะครับเป็นเจ้าของก็คือ คุณวชิระณรงค์เพชรครับก็เป็นเจ้าของพื้นที่แล้วก็เป็นเจ้าของเพชรยนต์ด้วยนะครับคุณลูกค้าครับ อยากได้รถใช้งานมือสองสักคันรีบติดต่อมานะครับดอกเบี้ยพิเศษนะซื้อรถมือสองทั้งทีซื้อคนที่ดูรถเป็นคุณลูกค้าใช้งานรถได้อีกเป็นสิบปีนะฮะในเรื่องของตรงจุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดแบบนี้ครับไม่อ้านะฮะแล้วก็นี่เห็นไหมตรงนี้นะครับกระจกเดิมทุกจุดนะครับเดิมทุกจุดเลยนะครับคุณลูกค้าอยากได้คันนี้ไปใช้งานต้องรีบติดต่อนะครับรีบติดต่อเลยเซลล์ที่นี่ห้าสิบท่านครับแย่งกันขายรถนะนะครับช่วงปีใหม่แบบนี้นะครับช่วงสิ้นปีจะปีใหม่เนี่ยคนหารถกลับบ้านต่างจังหวัดกันนะครับนี่เห็นไหมหัวน็อตทุกจุดครับสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะครับตอนนี้แคมเปญดีมากนะครับดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับใครอยากทราบเงื่อนไขดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า หรือ หนึ่งจุดศูนย์เก้า คุณลูกค้าครับหยิบมือถือขึ้นมาครับกดเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะครับนี่ฮะ โลโก้ Honda ชัดเจนแบบนี้เปิดเข้ามาด้านในครับตัวแผงปรับรถครับฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะฮะเพราะว่าเป็นฝั่งคนขับเนาะก็กุญแจนะครับนี่เป็น keyless แบบนี้นะครับนี่ได้เป็น keyless เลยนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของปุ่มปรับรถกระจกครับเป็นออโต้สี่บานมี central lock ปุ่มล็อกกระจกปั๊บกระจกไฟฟ้าปรับองศากระจกด้านบนมาก็จะเป็น memory seat มาให้ตกแต่งลายไม้ค่อนข้างสวยครับมีลำโพงนะฮะและที่สำคัญมี push start ตรงนี้ครับเห็นไหมนะครับมีเปิดฝาท้ายจากด้านใน นะเปิดฝาถังน้ำมันเปิดฝากระโปรงหน้านะครับแป้นเบรกคุณลูกค้าดูนี่คือแป้นเบรกเลขไมล์หกหมื่นนะฮะให้ดูเลขไมล์ก่อนครับหกหมื่นนะฮะหกหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบสามกิโลเท่านั้นนะครับหน้าจงหน้าจอครับเห็นไหมเชื่อมต่อบลูทงบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับในขณะที่นะฮะเวลามีคนด้านข้างมีสายเข้าคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าสามารถปรับลดเสียงจากตรงนี้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนด้านหน้านี้นะครับก็ ปรับลดลงนะฮะหรือจะมีสายเข้าเองเรารับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับพูดได้เลยนะเวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธนะครับมีในเรื่องของ Cruise Control ตรงนี้มีให้นะครับค่อนข้างดีนะฮะมีให้แล้วนะครับแล้วก็เกียร์ออโต้ครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับที่วางแก้วสองช่องนะฮะและที่สำคัญตรงนี้เป็นในเรื่องของ Wireless Charger เป็นที่ชาร์จไร้สายนะครับเบาะหนังเต่งๆตึงๆนะครับกระจกมองหลังนะฮะตัดแสงอัตโนมัตินะฮะตัวนี้มีให้แล้วที่สำคัญนะฮะเสา A ด้วยความเป็นสีเบจนะครับมีในเรื่องของเขาเรียกว่าเนี่ยฮะแอร์แบ็กมาให้แล้วนะครับเป็นแอร์แบ็กจากจากเดิมโรงงานเลยนะนะครับแล้วได้ในอารมณ์ luxury ครับคุณลูกค้าครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นรถนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับอุณหภูมิความร้อนคันนี้อยู่ในเกณฑ์ปกติครับนะฮะเครื่องเดินเบามากผมสตาร์ทเครื่องรีวิวตลอดเลยไม่มีเครื่องไม่มีเสียงเห็นไหมฮะไม่มีเสียงเลยนะนะครับเครื่องเดินเบาจริงนะฮะแล้วก็อ่าม่านบังแดดมีกระจกส่องให้ออกขอไปนะครับมีกระจกส่องให้แบบนี้นะครับแล้วก็สลูปนะฮะเวลาเราเปิดง่ายๆเลย นี่ การเปิดสลูปก็ง่ายมากนะครับเปิดสลูปง่ายนะฮะใครที่อยากได้รถไปใช้งานสักคันนะเปิดสุดได้แบบนี้นะครับนี่ปิดก็ง่ายนะครับคุณลูกค้าครับรถมือสองเนี่ยซื้อทั้งทีเนาะแล้วก็ปิดม่านนะปิดม่านเรากดอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ม่านก็ไหลปิดนี่ฮะง่ายๆนะครับผมง่ายมากนะฮะในเรื่องของความพรีเมียมนะครับรถครอบครัวเนี่ยผมยกให้ในเรื่องของตัว ซี อาร์ วี นะเป็นเป็นเบอร์หนึ่งนะครับความแบบนิ่มนวลอันนี้เครื่องยนต์เบนซินนะเครื่องยนต์เบนซินนะครับความนิ่มนวลของเขาค่อนข้างดีนะฮะและที่สำคัญคุณดูคุณลูกค้าครับภายในสวยมากนะครับภายในสวยมากมีฝุ่นเล็กน้อยเดี๋ยวเก็บความสะอาดให้คือพร้อมใช้งานแน่นอนนี่คือสภาพเดิมนะครับสครับพงสครับเพจนะฮะจุดแจ้งเตือนลมยางครับมีของไนโตรเจนที่เป็นของ B-Quik ด้วยรวมถึงนะฮะนี่หัวน็อตทุกจุดนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะแล้วก็โครงสร้างเดี๋ยวให้ดูแกะให้ดูเลยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงสวยอยู่ครบแบบนี้นะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำถ้าตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับคุณลูกค้าสามารถมารับเงินคืนเต็มจำนวนได้ที่หน้าบริษัทเพชรยนต์นะฮะบริษัทเพชรยนต์ครับตั้งอยู่ที่ สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะฮะใครสนใจรีบทักมานะครับติดต่อหาผมได้หยิบมือถือขึ้นมานะฮะโทรมาที่ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ซื้อรถมือสองทั้งทีซื้อกับคนที่ดูรถเป็นคุณลูกค้าใช้งานรถได้อีกเป็นสิบปีเลยนะครับรวมถึงนะซื้อกับเต็นท์ที่มีมาตรฐานถ้าเจอสวยกว่าคันนี้ผมก็ไม่ว่าอะไรเอาไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าเจอสวยกว่าและมีการรับประกันคุณลูกค้าเอาเลยแต่ถ้าเจอสวยกว่าแล้วไปดูตัวจริงแล้วนะครับ แล้วไปถามเขาว่ามีการรับประกันไหม ถ้าเกิดเขาไม่มีผมไม่แนะนำให้เอานะ ของผมครับสวยมีการรับประกันนะครับ รถเกรด เอ มีการตรวจรถให้ ซื้อรถมือสองนะฮะต้องถามถึงผลตรวจรถนะครับ ผมจะตรวจรถให้ทุกคันที่ผมส่งมอบ จากบริษัทชิคเป็นบริษัทชั้นนำประเทศเยอรมนีนะครับ ตรวจรถให้มีใบ cer ให้รับประกันให้นะครับนะฮะประกันเครื่องเกียร์ผมมีให้ หนึ่ง ปีนะฮะแล้วก็มีการช่วยเหลือฉุกเฉินนะฮะประมาณ หนึ่ง ปีทั่วประเทศไทยด้วย อยากได้ต้องรีบจัดครับเซลล์ที่นี่ สี่สิบ ท่าน ห้าสิบ ท่านแย่งกันขายรถ ลูกค้าหลายท่านแย่งกันซื้อรถนะครับ